สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล motorival นะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Japan Mobility Show ครับ และผมอยู่กับบูธข้างหลังเลยก็คือบูธรถมอไซค์ยามาฮ่านะครับ ซึ่งทางเราได้รับเกียรติจากทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์เชิญมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ ซึ่งผมจะพาทัวร์พาดูรถนะครับที่น่าสนใจทั้งหมดในบูธยามาฮ่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับ อันนี้ก็คือ motoroid เวอร์ชัน3 นะครับ V3 หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ motoroid Lambda ครับผม ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดอะไรบ้างจากเวอร์ชัน2 นะครับ หลักๆก็คือว่าจะมีการปรับในเรื่องของตัว AI นะครับ ให้มันแบบฉลาดยิ่งขึ้นนะ แล้วนอกจากนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเทียบกับตัว Gen 2 เนี่ยครับ คือ body เขานะครับ หรือที่เรียกว่า exoskeleton นะครับ คือเขาจะเบาบางลงนะครับ แต่ว่าก็จะแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือจุดหลักๆในการที่เขาปรับปรุงพัฒนานะครับสำหรับ motoroid ในตัวเวอร์ชัน3 ที่ชื่อว่า Lambda นี้นะครับ หลักๆ ใครที่อาจจะไม่รู้จัก motoroid เนี่ย คือมันเป็นรถที่เรียกว่า ฝุ่น AI ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองนะครับ สามารถทรงตัวได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็แบบไม่มีทางล้มนะ เพราะว่าเขาจะมีแกนมี gyro นะครับ มาควบคุมในเรื่องของการ balance การทรงตัวนะครับผม ซึ่งถ้าแบบว่ามีการกระแทกหรือมีอะไร เช่นจังหวะที่เราผลักรถอย่างเงี้ยครับ มันก็จะพยายามรักษา balance นะครับ คล้ายๆกับ gimbal อะไรพวกเนี้ยให้มันแบบตั้งกลับมาในแกน ที่จะสามารถขับขี่ได้ปกตินะ นี่ครับในตัว Lambda นะฮะนี่ Lambda ก็จะเป็นโลโก้ตัว A แบบนี้นะครับ จะเป็นตัวเวอร์ชัน3นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบมีขนาด เล็กบางลงนะครับ ซึ่งตัวก่อนหน้าไอ้ตรงแขน ดำๆตรงตัว V ตรงเนี้ยครับ คือมันจะยาวออกมาเหมือนเป็น เรียกว่าคล้ายๆ เหมือนเป็นพักเท้าขาตั้งนะครับ ที่เอาไว้ค้ำยันตัวรถเนาะแต่อันเนี้ยคือแบบ มันพัฒนาขึ้นมาอีก step แล้วครับ ต่อมาเลยครับ คันนี้ก็เป็นไฮไลท์เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ รถที่ผมเรียกว่า R9 ไฟฟ้าครับ มันคือ Proto BEV นะ เป็นรถ Prototype นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันที่ชื่อว่า Proto 3 คันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ร่าง Super Sport คันนี้ก่อน เราจะเห็นได้ว่าชุด cowling ด้านหน้านะครับ คล้ายๆกับการยก R9 มานะครับ แต่ว่ามีการตัดในส่วนของชุด winglet ออกไป แล้วก็ fairing ทั้งหมดครับ ทั้งในส่วนของ cowling บังโคลนล้อ fairing ข้าง ครอบถังนะครับ รวมไปถึงบั้นท้ายเนี่ย คือมันจะเป็นแบบวัสดุคาร์บอนหมดเลยนะฮะ เป็นคาร์บอนหมดเลยนะ แล้วก็ตัวบั้นท้ายของเขาอะคือ ก็จะดูอวบๆนูนๆโป่งๆออกมาในสไตล์แบบพวกรถแข่ง GP อะไรอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับตัว Proto BEV ที่ถือได้ว่าเป็นรถ Super Sport ไฟฟ้านะ แต่อย่างไรก็ดีครับ การเปิดตัวใน Japan Mobility Show ครั้งเนี้ยเขาจะไม่มีการบอกในเรื่องของสเปคตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องของพละกำลังมอเตอร์นะครับว่ามีแรงม้าอยู่เท่าไหร่หรือว่าในส่วนของประจุแบตเตอรี่นะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่เนี่ยคือจะไม่มีการระบุเลยนะครับแต่เชื่อได้ว่ามันเป็นรถ High Performance สมรรถนะสูงอย่างแน่นอน แล้วก็จุดที่เราเห็นได้นะครับว่ายกมาจากในส่วนของ ตัว R9 นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือโช้ค Upside Down KYB แล้วก็ ปั๊ม Brembo Stylema นะที่ ยกสเปคมาจากตัว R9 R9 นั่นเองนะครับเนี่ยที่ผมสังเกตดูตรงช่วงแผงคอข้างในนะฮะยังเป็นคาร์บอนเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นคาร์บอน หมดเลยนะฮะสำหรับตัว Proto BEV นะครับหรือที่เรียกว่า R9 EV นะครับเพิ่มเติมนิดนึงครับคือรถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามากับตัวหน้าจอ HMI หรือ Human Interface นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ขี่เนี่ยครับโฟกัสการขี่ใน track ได้นะฮะแล้วก็จะแสดงผล หน้าจอแบบ Virtual นะฮะทั้งภาพและก็เสียงออกมาเลย เสร็จอีก 2 คันถัดมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฮบริดแล้วนะ เดี๋ยวผมพาดูที่ตัวนี้ก่อนครับ ก็คือ Proto HEV HEV ก็คือไฮบริดที่เป็นลักษณะของซีรีส์ Parallel นะครับผมเราจะเห็นได้ว่าใบหน้าของเขาจะเป็นการยกใบหน้าของ MT Series มาใส่ครับ แต่ว่าอยู่ในร่างของรถ Big Scooter นะฮะอาจจะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับผมแล้ว คือถามว่าหลายคนอาจจะรู้จักซีรีส์ ตัว Parallel นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ Parallel Hybrid เนี่ย ให้นึกถึงรถยนต์ไฮบริดยุคก่อนๆนะครับที่การทำงานมันจะประสานร่วมกันของทั้ง ตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับกับตัวชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะคือจะทำงานประสานร่วมกันมันจะไม่ได้แบบมีแยกที่เป็นการทำงานเครื่องยนต์ pure แบบเป็นโหมดแยกอิสระ หรือว่า ในส่วนของการขับด้วย EV อิสระเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นซีรีส์ Parallel นะครับก็คือจะทำงานแบบขนานช่วยเหลือ ไปร่วมกันนะครับสำหรับ ตัว Proto HEV คันนี้ฮะที่เป็น ร่าง Big Scooter นะครับแต่ใช้ ชุด ไฟหน้าของ MT Series โอเค แล้วก็มาปิดท้ายที่ตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือ Proto PHEV นะครับ PHEV แน่นอนว่าเป็น Plug-in Hybrid ครับ และคันนี้คือมอไซค์คันแรกในโลกที่มากับขุมกำลัง Plug-in Hybrid นะครับ ถ้าให้ผมเรียกมันก็คือ MT-09 ที่จับใส่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้นั่นเองนะฮะ จะเห็นได้ว่าชุดไฟหน้าก็ยกมาจาก MT นะครับ ตัวถังน้ำมันอะไรต่างๆ พวกนี้ครับ เครื่องยนต์นะครับก็คือ เป็นนี่ครับ 3 สูบนะฮะ CP3 ยกมาจาก MT Series ตัว 09 เช่นเดียวกันครับ แล้วก็มีการติดตั้งในส่วนของตัว มอเตอร์นะครับ ตัวแบตเตอรี่เข้าไปครับแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์เข้าไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีฮะตรงเนี้ย แน่นอนเราก็ไม่รู้ในเรื่องของตัวเลขสมรรถนะนะครับ ที่ว่ามันแรงเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ประหยัดอัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่าตัว MT-09 มากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือโชว์เป็น concept prototype นะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าขี่ได้จริงแหละ แต่ว่า เขายังไม่ได้เปิดเป็น production แล้วก็ยังไม่มีการ บอกรายละเอียดตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมาให้เราเห็นครับ แต่ถือว่า เป็นรถที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับ ในอนาคตที่จะ เปิดตัวถ้าเป็น production นะ เพราะว่าคันนี้นับได้ว่าเป็น รถมอเตอร์ไซค์คันแรกในโลกที่มากับขุมกำลัง Plug-in Hybrid ก็คือสามารถชาร์จไฟได้ มาต่อกันที่คันนี้ครับ รถสปอร์ต 3 ล้อไฟฟ้าครับ Tricera Proto นะ คือเขาจะใช้ชุดบังคับเลี้ยวได้แบบบังคับเลี้ยวทุกล้อเลยนะครับ เป็น all wheel หรือเรียกว่า three wheel steering ครับ ก็คือแบบ ล้อคู่หน้าก็คือสามารถหักเลี้ยวได้ในแบบรถยนต์นั่นแหละ แล้วก็ล้อหลังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้ฮะ และนอกจากนั้นอ่ะจุดที่น่าสนใจคือพอมันเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมครับ รถไฟฟ้ามันไม่มีซุ้มเสียงอะไรเร้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้นะครับ สามารถทำเสียงสังเคราะห์ได้ในแบบของรถสปอร์ต EV หลาย ๆ รุ่นนะเพื่อเพิ่มในเรื่องของความเร้าใจให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม
เสียง AD Sound Control ซึ่งปรับเสียงแต่งเสียงของรถมอเตอร์ไซค์
อันนี้นะครับ Rear Steering System ทางด้านหลังนะครับ คือต้องบอกว่าปกติ รถยนต์หรืออะไรก็ตามครับล้อหลังมันจะบังคับเลี้ยวไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนี้เห็นไหมครับคือเขาจะมีแกนนะครับที่อยู่ คือคล้ายๆเป็นแบบ swing arm นะครับทางด้านขวาของล้อหลังตรงนี้ครับ คือจะเป็นตัวบังคับให้มันแบบเลี้ยว steering ขับเคลื่อนได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเลยนะของ Proto เป็นจุดเด่นเลยนะครับของเจ้า Tricera Proto Sport 3 ล้อคันนี้ครับ เดี๋ยวพามาดู Production Bike กันบ้างดีกว่าครับ คันนี้ครับ XSR 900 GP นะฮะ MY 2026 นะครับ มากับลวดลายที่เป็นเหลืองตัดด้วยขาวดำธงหมากรุกแบบนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวที่ยุโรปไปเมื่อวานเลยนะครับผมนี่วันนี้ก็คือมาโชว์ในงาน Japan Mobility เลยนะครับ แต่ประเทศไทยเราน่าเสียดายนะ พื้นฐาน CP3 ในร่างของ ตัว Cafe Racer เท่ๆ Old School แบบนี้ยังไม่มีการเปิดตัวเลยนะอ่ะ ก็หลักๆนะครับนี่ชุดไฟ โปรเจคเตอร์คู่ LED ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็แฮนด์เป็นแบบ จับโช้คนะครับนี่ทางด้านบนแผงคอกระจกปลายแฮนด์ ตัวนี้จะตัดเป็นล้ออลลอยสีทองด้วยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับเบาะ ครอบตูดมดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีครอบตูดมดอ่ะมันก็จะเป็นเบาะแบบ 2 ชั้นในสไตล์แบบพวกขนมปังปอน แนวของรถแข่ง GP ยุคเก่าๆนะครับนี่ ถือว่าสวยลงตัวมากๆเลยนะกับ XSR 900 GP MY 26 ที่มากับสีเหลืองขาวดำคันนี้ครับ โอเคฮะแล้วคันนี้ครับผมก็คือรถ Yamaha R1 นะครับ GYTR ซึ่งเป็นตัวแข่ง Endurance World Championship นะครับ โอ้โห คือแบบ เป็นรถของทีมแข่งหมายเลข 21 นะครับ แข่งในรายการ Suzuka XR ด้วยนะ นี่ดูดิแบบสดๆเลย fairing หายไปนะครับ fairing ปีกข้างนะ หายไปครับ ข้างขวายังอยู่ ข้างซ้ายหลุดออกไปแล้วนะครับ นี่ไม่มีการเช็ดทำความสะอาดใดๆ ไม่มีการเช็ดทำความสะอาดใดๆกับรถคันนี้เลยนะครับ คือให้เห็นแบบ real ๆเลยนะฮะ แล้วก็ เมื่อกี้จะปีนขึ้นไปถ่ายทางด้านบนถังน้ำมันให้ดูนะครับ คือไม่สามารถ ขึ้นไปได้นะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงนะฮะนี่ ปกติอ่ะคือถ้าเป็นรถแข่งใช่ไหมครับเขาจะถอดในส่วนของชุดไฟออกนะ แต่พอเป็นรถ Endurance เนี่ยมันจะขี่ถึงกลางคืนด้วยก็เลยต้องติดในส่วนของตัว ชุดระบบไฟเข้ามาด้วยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวทางไฟท้ายทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นแบบ Quick Release ที่จะเติมได้จากทางด้านบนนะครับ เป็น ช่องเติมน้ำมันขนาดใหญ่ ต่อกันที่คันนี้ครับ เป็นรถที่ติดตั้งขุมกำลังเครื่องยนต์ไฮโดรเจนนะครับ ชื่อว่า H2 Buddy Porter Concept ครับผม โดยเครื่องยนต์ไฮโดรเจนเนี่ยทาง Yamaha เขาจะพัฒนาร่วมกันกับทาง Toyota นะครับผมนี่จะมีแท้งไฮโดรเจน 2 แท้งนะครับที่ติดอยู่ในกล่องทางด้านหลังนะครับ เหมือนกล่อง Delivery เลยนะฮะอยู่ตรงนี้ด้านในนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคือทาง 2 ค่ายผู้ผลิตทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับเขาช่วยกันสร้างถังเก็บไฮโดรเจนแรงดันสูงแบบใหม่ที่เมื่อกี้ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับมันจะเห็นได้ว่าขนาดเนี่ยมันจะเล็กกระทัดรัดดูมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับถังไฮโดรเจนแท้งที่แบบเป็นยุคเก่ามันจะเป็นแท้งขนาดใหญ่เลยครับอันนี้จะเป็นแท้งแบบขนาดเล็กแล้วก็ทางค่ายนะครับเขาเคลมเอาไว้ว่า H2 Buddy เพราะด้วยคอนเซปต์เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า 100 กิโลเมตรนะครับต่อการ เติมแท้งเต็มถังด้วยครับผม มาดูตัวนี้กันบ้างครับตัวนี้ มีชื่อว่า EX Drive Unit นะครับคือเป็นระบบขับเคลื่อนนะที่เป็นการพัฒนาสำหรับรถยนต์แห่งอนาคตนะครับโดยจะใช้โครงสร้างแบบพิเศษนะครับ3ส่วนประกอบเข้าไปด้วยกันแบบ T in 1 นะมีทั้งในส่วนของตัวชุดมอเตอร์นะครับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์แล้วก็ตัวชุดเกียร์เข้าไปใน ตัวเดียวนะครับต้องเรียกว่าตัวขุมกำลังแค่นี้ครับคือมันขนาด compact เอามากๆเลยนะครับที่บิวแบบ T in 1 เข้าไปครับขนาดเบาเล็กกระทัดรัดนะครับแต่ว่าเห็นแค่นี้บอกเลยว่ามันโคตรแรงเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูดิ Peak Output ของเขานะครับ Peak Output เนี่ย 450 กิโลวัตต์ 450 กิโลวัตต์เนี่ยแรงขนาดไหนก็เทียบเท่ากับรถซูเปอร์คาร์นะครับเพราะว่าอยู่แปลงเป็นแรงม้าประมาณ 612 PS เลยทีเดียวนะครับและไอตัวระบบ unit ขับเคลื่อนตัวนี้ฮะสามารถรองรับการใช้งานกับรถยนต์ในอนาคตได้แบบหลากหลายประเภทเลยนะแล้วก็รองรับรถที่มีแรงดันไฟนะครับตั้งแต่ช่วงนี่ครับ 350 โวลต์ไปจนถึง 800 โวลต์เลยทีเดียวครับเพื่อให้ได้แบบกำลังขับสูงสุดที่ออกมาอันนี้ก็ถือเป็น ขุมกำลังในอนาคตของรถยนต์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ โอเคแล้วเรามาดูกันที่ตัว e-bike กันบ้างนะครับก็คือ จักรยานแบบไฮบริดนะครับที่เป็นจักรยานไฟฟ้านะปั่นได้แล้วก็มีในเรื่องของตัว มอเตอร์เข้ามาช่วยทำให้เราปั่นใช้แรงน้อยลงนะครับอย่างคันนี้นะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบแนว Heritage Classic เลยนะครับชื่อว่า Y00 Bricolage นะฮะ นี่สวยงามมากๆเลยครับคันนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแนวแบบเสือหมอบมานะครับชื่อว่า Y00 Base จากรถแล้วนะครับทาง Yamaha ก็ทำเป็นนี่ครับวีลแชร์ด้วยเพื่อให้ผู้ที่เรียกว่าไงดีอาจจะผู้พิการหรือผู้ที่ไม่สามารถแบบขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์ได้เนี่ยยัง enjoy กับ life นะครับในการแบบ ไม่ใช่แค่ว่า ใช้ชีวิตไปวันๆนะครับอย่างตัววีลแชร์ไฟฟ้า 3 ตัวนี้นะครับอย่างคู่เนี่ยมีชื่อว่า One Max นะครับก็จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ ในการเดินทางที่แบบ enjoy สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตัว One Max ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบสามารถลุยได้ในทุก สภาพพื้นผิวนะครับด้วยสิ่งที่เราเห็นก็คือการออกแบบยางของเขาที่ เป็นแบบ dual purpose นะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ One Max ที่จะเน้นแบบใช้งานบนทางเรียบซะมากกว่านะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า Nexus VS Trek นะครับผมตัวนี้เลยก็คือเป็น วีลแชร์เรียกว่าที่เป็นลักษณะแบบ สายซิ่งขึ้นมาหน่อยนะฮะแล้วก็สามารถลุยได้ในทุกเส้นทางครับผม เพียงเท่านั้นนะครับนอกจากเรื่องของ Automotive แล้วนะคือ Yamaha ทุกคนรู้ใช่ป่ะเป็นโลโก้ส้อมเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเครื่องดนตรีเขาก็เอามาโชว์ด้วยนะอย่างตัวบนเวทีเนี่ยก็คือจะเป็นชุดกลองไฟฟ้านะครับ เครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือตัว Grand Hybrid Piano ตัวนี้นะครับ นี่คือกลองไฟฟ้าแบบ Finger Drum Pad นะครับผมก็คือจะเห็นได้ว่า ใช้นิ้วเคาะเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นการจำลอง เสียงกลองไฟฟ้าออกมานะครับโดยที่จริงก็ต้องต่อกับหูฟังใช่ป่ะแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ผมสวมหูฟังอยู่นะก็ตรงนี้ครับถ้าเกิดเราเคาะในแต่ละตัวเนี่ยครับมันก็จะเป็นเสียงของการ ตีกลองออกมานะครับเป็นการจำลองเสียงกลองออกมาครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบลงแล้วนะกับการพาดูบูธ Yamaha ในงาน Japan Mobility Show 2025 ในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็สำหรับบูธอื่นๆนะครับค่ายมอเตอร์ไซค์อื่นๆแบรนด์ญี่ปุ่นในงานนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อในวันถัดๆไปครับวันนี้ผมพลและทีมงานขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ motorival ไว้ให้พวกเราด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย